ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วราศีพฤษภปี 2517 เทวดาตามให้โชคบารมีพ่อยิ่งใหญ่หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรือง ข่าวดีบังเกิดแล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนาของชาวราศีพฤษภควรระแวดระวัง ระวังอะไรครับระวังรวยเพราะว่าเทวดาตามให้โชคมันเป็นดวงที่ตกตำแหน่งที่ใครเข้ามาช่วยเหลือ ถ้าว่าช่วยเหลือและจูนติดท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดตั้งแต่ต้นปีเลย เทวดาจะค่อยๆหนุนนำโชคชะตา สิ่งต่างๆให้ท่านสังเกตในโชคชะตาว่าเทวดามีรูปลักษณะแบบไหนในโชคชะตาของท่าน บุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสังเกตในโชคชะตาแล้วท่านจะรู้ อย่างรู้ภาวะจิตใจของคนอื่นก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง บางครั้งบางคราวจะไปรู้ได้ยังไง เราไม่ได้รู้เองครับแต่เทวดาเขาบอกให้ ด้วยบุญกุศลวาสนาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านอาจจะต้องพูดคุยเจรจาต่อรองกับใครบางคนโดยที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ว่าบางครั้งบางคราว ท่านอาจจะไม่แน่ใจภาพนี้มันคุ้นๆมันบังเกิดขึ้นมากับตัวท่าน เห็นกันจะจะรู้กันจะจะภาพนี้เกิดขึ้นมาหลายรอบแล้ว ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิดดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจการไม่อยากคบ บางใครบางคน ก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้นควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แววไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่การภพภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาดการเหน็บแนมการล้อเลียนการเยาะเย้ย สิ่งต่างๆการที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อนอาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุเพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่าดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรักจะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่อง ความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆ แรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายได้ เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาท่าน ดุแรงอำนาจบารมีวาสนาด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วผลเกิดวันนี้ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน อำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายถูกหวย มีโชคลาภเงินทองบารมีสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิด นะครับดวงชะตาท่านมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ดีดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาว จะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านควรที่จะต้องใช้แว่นขยาย ส่องดูดวงชะตานะครับกับเลนที่ดีเลนร้ายจัดแจงตามแบบแผนใช้ไม้บรรทัด นะครับวัดกับปัญหาต่างๆเส้นชะตาชีวิตเป็นเส้นที่เรียบร้อยผมบอกได้เลยว่าชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ฝั่งเกาะแสดงว่าชีวิตผู้ท่านจะต้องมีความสุขสงบสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเส้นชะตาชีวิตความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน โชคลาภของท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งพุ่งชนเส้น ผมบอกได้เลยว่าสมองท่านกำลังปราดเปรื่องฉลาดเฉลียวชัดเจนเอาจริงเอาจังเรื่องร้ายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นประเดประดังเข้ามาแต่ว่าท่านก็ปัดเป่าไปได้ นะครับผมด้วยดวงชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนานะครับผู้คนต่างๆไม่ค่อยยอมเชื่อในสิ่งที่ท่านมีนะครับเพราะฉะนั้นท่านทำไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปสนใจดวงชะตาท่านตกตำแหน่งวาสนาจึงถือว่าเป็นบุคคลผู้นั้นเป็น ตัวของตัวเองสูงมาก นะครับมีผลดีและผลร้ายเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างความสุขนะครับอายุยืนยาวนะครับหลักฐานแห่งความสำคัญเกิดขึ้นนะครับโชคชะตาที่ดินนะครับอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จนะครับท่านจะทำสิ่งใดก็จะสมดังปรารถนามีความสุขในชีวิตและมีความรักที่สงบ นะครับโชคชะตาไม่ค่อยมีศัตรูในช่วงนี้ นะครับผมถ้าดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้นะครับปล่อยไปตามดวงชะตาอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าดวงชะตาท่านไม่เป็นตามลักษณะนี้ให้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานเพราะว่าดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สาธุบุญทั้งหลายสาธุสาธุสาธุให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ สิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สวัสดีครับ